พี่น้องเกษตรกรวันนี้ก็มีโอกาสมาเยี่ยมก็อยากเก็บภาพทุกมุมทุกองศาทุก รายละเอียดความเป็นอยู่ของพี่น้องเราอ่ะดูดิอันนี้กำลังอยู่ในคอกอันนี้คือคอกวัวแบบ บ้านๆนะทำแบบสังกะสีใหม่ยุคาครับพี่น้องครับแล้วก็มีป้ายฟาร์มนี่เห็นบ่เนี่ย ป้ายสวนมะนาวพิรวันก็คืออยู่ใน Facebook ด้วยนี่ของพี่แก แต่ว่าสิ่งที่เห็นก็คือมันเป็นวัวที่แบบพ่อพันธุ์แบบ มาฐานนอกอะทั้ง3ตัวนี้เลือดนอกหมดเลยนี่เนี่ยอยู่ในคอกนี่บรรยากาศการเก็บวัวเข้าคอกก็อย่างนี้ ตอนนี้มัน10 โมงก็คือวัวกาดแดดเสร็จครับเนี่ย พี่ๆแล้วก็น้องๆพี่น้องเกษตรกรเขาก็จะเก็บวัวแล้วก็เอามาดูแลก่อนที่วัวจะพักผ่อนในช่วงเที่ยงเขาจะกินอีกทีในช่วงบ่าย เขาจะกินอีกทีในช่วงบ่ายนี่จอนนี่นะนี่คือรางนี่ครับล้างน้ำแบบธรรมดาธรรมศาสตร์ครับพื้นๆเลยครับนี่ แต่ว่า วัวนี่ไม่พื้นนะวัวเป็นมาตรฐานฟาร์มใหญ่พ่อนอกแม่นอกนะครับนี่ วินเชสเตอร์แมกนัม 999/3 เลยนะระดับตำนาน30 กว่าปีที่แล้วเลยนะ กับ สติงเรย์โอ้นี่สติงเรย์หูมันจะมีเชื้อกลีนิดๆนี่พี่น้องเกษตรกรเห็นไหม นี่ที่มันเป็นทรงหูคล้ายๆทรงหูคล้ายๆบาซินอ่ะแต่ว่ามันเป็นบามันนะคือมันมีต้นกำเนิดเป็นวัวกลีคล้ายๆกัน นี่ครับคือความเป็นอยู่คือการทำงานคือการเป็นหน้าที่เกษตรกรของพี่น้องอีสานมันก็จะอยู่จังซี่ครับนี่คอก คือใครๆก็อยากมีวัวดีวัวละร้อยอ่ะเหมือนกันที่นี่ก็เหมือนกัน คอกยังไม่พร้อมฟาร์มยังไม่เต็มร้อยก็เอาวัวร้อยเขาฟาร์มก่อนนี่ด้วยเบิ้มกิน นี่เอาให้ดูกันชิวๆครับนี่ส่วนตัวนี้ แบงกัดอันนี้ก็พ่อนอกแม่นอกเหมือนกันนะนี่ คือเอาคุยกัน ในรูปแบบลักษณะของ ใจเอาใจมาเลี้ยงเอาใจมาเล่นเอาใจมา ทำฟาร์มครับนี่ คือทุนก็ไม่ได้หนาเหมือนฟาร์มใหญ่ๆ ที่ระดับโอ้ที่เราเห็นระดับ100 ล้านอ่ะมีนะของประเทศไทยมันมีนะครับอย่าง100 ล้านพันล้านนี่เฉียดพันล้านอย่างลุงชาวเอยหรือว่าหลายๆฟาร์มที่เรา เห็นเขา ระดับประเทศระดับโลกอ่ะอย่างลุงชาวนี่ถือว่าเป็นฟาร์มระดับโลกได้เลยนะ ฝรั่งก็เคยมาดูแต่ว่าที่นี่นี่ ของพี่ประกาศิษย์นี่คือฟาร์มบ้านๆฟาร์มแบบที่เราเห็นเลยเนี่ยมีอะไรบ้างก็เห็นอย่างที่เห็นนี่แหละนี่มันก็สิมี นี่ครับนี่บรรยากาศแบบนี้เลยโฮมไผ่เอ้ย ไม่ นี่ มี feeling มี ไอของ การเป็น บ้านนอกเขาน่ะนะก็เป็นอีสานนะแต่ว่าอย่างที่บอกครับ มันมีใจที่อยากจะไขว่คว้าอยากจะทำอยากจะเก็บ อะไร ในความเป็น ยกระดับในความเป็นมนุษย์ที่มีการยกระดับขึ้นเนี่ยแกก็เลยเอาวัวเลือดร้อยนี่ตอนนี้ที่เห็นนี่มีบาร์มัน2แรงกัด1นี่อันนี้คือจะมัด008ได้ดิ งัวที่ให้ลูกดีขายน้ำเชื้อนะเอาอันดับแรกก่อนงัวที่ทำเงินให้พี่แกเนี่ย ที่ทำเงินให้พี่ประกาศสิทธิ์คือตัวนี้แหละตอนนี้นี่ ที่ขายน้ำเชื้อได้ทั่วประเทศวิ่งส่งออกแต่ละครั้งนี่โอ้เกือบอาทิตย์ครับประมาณ5 วันถ้าไกลๆหน่อยก็ 6-7 วันน่ะ นี่ที่แกวิ่งส่งน้ำเชื้อก็ตัวนี้แหละนี่ คืออย่างที่บอกเนี่ยมัน ไอความเป็นบ้านนอกเขาก็ยังอยู่ครับเนี่ยมีคอก เหมือนบราซิลยุคโน้นน่ะที่เราอยากจะมีบราซิลเลือดร้อยอยู่ในคอกก็เหมือนกันวันนี้ คนที่อยากมีอเมริกันบรามันอยู่ในคอก เพียงแต่สถานที่มันยัง บ่ได้ยังที่ต้องการเป๊ะมันก็ต้อง อยู่ในอย่างที่บอกเนี่ยแบบเนี้ยความเป็นแบบเนี้ยความเป็นวัวความเป็นฟาร์มไอ กลิ่นไอของ อีสานวัฒนธรรมลักษณะอีสานจะเป็นแบบนี้ ถ้าภาคกลางก็จะหนาแน่นกว่านี้ คอกวัวในภาคกลางก็จะอีกแบบหนึ่งนะเพราะว่าคนในภาคกลางเขาจะ คือบ้านก็จะชิดกันกว่านะแต่อีสานนี่ดูดิก็เป็นป่าเนี่ย มันก็จะเป็นป่าเป็น ทุ่งไร่ทุ่งนาแต่ประกาศสีนี่จะเป็นไร่นะรอบๆข้างจะเป็นไร่ แต่ว่า ล้อมรอบขอบชิดว่าเอางัวมาไว้ในฟาร์มนี่ให้ดูแบบชิวๆเลยครับนี่ดูวัว3ตัวที่พ่อพันธุ์นี่กินเยอะเหมือนกันนะ กินเยอะเหมือนกันนะ ไม่ธรรมดานะเลี้ยงพ่อพันธุ์นี่ต้องเสริมนะครับหญ้าอย่างเดียวนี่มันจะเหนื่อยนิดนึงอ่ะเพราะหญ้าอย่างเดียวต้องโอ้ต้องเกี่ยว บนมือพ่อพันธุ์มันกินหลาย ประมาณนู่นแหละ10กว่าเท่าตัวนะตันหนึ่งมันก็กินประมาณ แล้ว งวด ตันหนึ่งก็จะกินประมาณจะ โอ้7-8 ตันเมื่อละวะมือนึงอ่ะ นี่เอสเกี่ยวหญ้าเองบอกเอส เกี่ยวกี่เที่ยวนี่2 เที่ยวเช้าเย็นบ่ โอ้นี่นะบอกแล้วคือความที่อยากจะ อยู่ดีกินดีอ่ะเอาใช่ก็เอาง่ายๆก็คือเราอยากอยู่ดีกินดีอยากมีเงินอ่ะมันก็ต้องขยันแบบนี้แหละนี่แต่ว่าตรงนี้ได้เปรียบแล้วนี่คอกเป็นคอกอย่างที่บอกคอกบ้านๆแต่ว่าดูดิวัวนี่เอาน้ำเชื้อขายได้เลยนี่ มาถ่ายน้ำเชื้อได้เลย นี่ให้ดูนี่ ธรรมดาเด้เนี่ย มีป้ายฟาร์มหมดเด้ นี่คือใฝ่ฝันครับ ตัวผมเองนี่ก็ใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กอยากมีฟาร์มเป็นของตัวเองมีป้ายฟาร์มนี่มีคอกมีงัวดังๆนี่คือกันครับนี่ อยู่นี่ก็เหมือนกันนี่ แต่ว่าพี่แกเดินได้นิ่งกว่า ประสบสำเร็จกว่า แต่ผมยังไม่นิ่งพอก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าแก นี่ดู โอ้นี่เบิ่งงามครับจอนนี่ได้นี่วัวต่อไปที่จะช่วยทำเงินให้กับ ประกาศิตฟาร์มที่จะช่วยทำเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรในการผสมและได้ลูกวัวมาขายนี่แหละนี่แหละ นี่แหละนี่แหละ นี่นี่3 ตัวเด้อใครจะเข้ามาก็เข้ามาครับบ้าน หนองไหลยังเกาะหนองไหลยังเกาะเอส หนองไหลหนองบัวทองครับลองปักหมุดมานี่จะได้ดูบรรยากาศแบบนี้นี่ ใครอยากมาดูวัวก็จะต้องถามเจ้าของฟาร์มนิดนึงเพราะว่ามันจะเข้ามายากหน่อยนึงครับแต่ผมเข้ามา2 รอบนี่ก็ถึงงงๆอยู่นี่ ก็มีกลิ่นไอ ของความเป็นอีสานแท้ๆเลยนี่เห็นไหมมีรถตัดหญ้านี่มีคอกวัวนี่ มีวัวสายพันธุ์อื่นด้วย มีวัวระดับที่ไม่ใช่เกรดเป๊ะด้วยนี่เอาไว้ ทำคอกทำ เลี้ยงคอกเลี้ยงฟาร์มครับนี่ดู อยู่ได้อยู่ได้อย่างนี้ก็อยู่ได้ มีความสุขครับนี่ อยู่กับวัวอยู่กับทุ่งนาอยู่กับป่าหญ้านี่โอ้ความสุข โอ้งัวเราก็หลายตัวอยู่ด้วยนี่ พอได้ตังค์อยู่ด้วยพี่น้องเนี่ย โอ้คุณนะ โอ้ระดับมีปั๊มน้ำด้วยนี่ ไม่ธรรมดานี่มีปั๊มน้ำนี่ อ้าวใครอยากเข้ามาก็ เข้ามา เข้ามาเข้ามาตามมาครับน้องไหลน้องบัวทองนี่เข้ามาเข้ามาเอ้า เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนเนาะโอเคสวัสดีครับ